สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง เจ็ด เหตุผลที่ทำให้คนเก่งและคนสำเร็จ กลายเป็นคนลืมตัวแล้วก็เย่อหยิ่งนะครับ ลองนึกภาพเหตุการณ์ที่เราทุกคนอาจจะเคยเห็นมาบ้างนะครับ ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งดังต่อไปนี้ อย่างเช่น คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ซึ่งหลายคนเคยชื่นชมและก็อิจฉา ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเล็กน้อย หรือว่าคนที่ครั้งหนึ่งเคยดูถ่อมตัว แล้วก็ดูอบอุ่นเป็นกันเอง เริ่มมีบรรยากาศแห่งความไว้ตัว มีพิธีรีตองที่ไม่จำเป็นมากขึ้น เริ่มห่างไกลกับคนรอบตัวมากขึ้น เคารพคนอื่นน้อยลง เริ่มจะลืมรากเหง้าที่พวกเขาเริ่มต้นมา หรือว่าทำตัวแตกต่างจากกิริยาที่เคยทำนะครับ และความคิดเกี่ยวกับตัวเองของพวกเขาดูเหมือนจะกลายเป็นคนยิ่งใหญ่ เป็นคนสำคัญจนเกินจริง จนผิดไปจากจุดเริ่มต้นของพวกเขามากขึ้นทุกทีนะครับ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าของคนคนนั้นเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นเรื่องเตือนใจที่บอกเราถึงสภาพจิตใจของมนุษย์ในวงกว้างนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความสำเร็จนั้นเป็นดาบสองคม แม้ว่าความสำเร็จจะยกระดับสถานะของคนบางคนได้ก็จริง แต่ว่าในเวลาเดียวกันมันก็สามารถที่จะกัดกร่อนคุณสมบัติที่สำคัญ ที่ทำให้พวกเขาบรรลุเป้าหมายมาได้ไปพร้อมๆกันนะครับ ความย้อนแย้งนี้ทำให้รู้สึกน่าเศร้าอย่างยิ่งในโลกที่ขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มุ่งเน้นแต่ความสำเร็จในปัจจุบัน โลกซึ่งผู้คนจำนวนมากเปลี่ยนคติประจำใจไปเป็นความคิดในแบบที่ว่ายิ่งสำเร็จมากยิ่งไม่ต้องแคร์ใคร มันมักจะมาบดบังคุณธรรมของความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเสมอต้นเสมอปลาย โดยที่คนที่เปลี่ยนไปนั้นส่วนใหญ่พวกเขาไม่รู้ตัวนะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันถึงเหตุผลหลักเจ็ดข้อว่าทำไมผู้คนที่เคยอ่อนน้อมถ่อมตนจึงได้กลายเป็นคนเย่อหยิ่ง แล้วก็หลายคนเปลี่ยนไปเป็นอีกคนเหมือนลืมต้นกำเนิดของตัวเองนะครับ ในภาษาไทยเราก็มีคำเปรียบเทียบว่าคนลืมตัวหัวลืมตีนประเภทนี้นะครับ เหตุผลทั้งเจ็ดข้อนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การพูดหรือว่าสังเกตอย่างลอยๆเท่านั้นนะครับ แต่ยังได้ค้นคว้าจากข้อมูลเชิงลึกทางจิตวิทยาและก็ความรู้ทางสังคม สิ่งเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นกระจกเงา มันจะสะท้อนได้ไม่เพียงแต่พฤติกรรมของคนแต่ละคนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงแนวโน้มทางสังคมที่คนเราที่หวังความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนจะต้องใส่ใจในการพัฒนาตัวเองอย่างลึกซึ้งนะครับ ขณะที่เราคุยเรื่องเหตุผลเหล่านี้นะครับ เราจะไม่เพียงแต่คุยว่าเพราะอะไรและทำไมจึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นในจิตใจของคนเก่งๆ แต่ว่าเราจะคุยรวมไปถึงทำอย่างไรด้วยนะครับ เนื้อหาใน อี พี นี้จะบอกเราถึงลักษณะเหล่านี้ในตัวเราและคนอื่น และที่สำคัญก็คือมีวิธีการที่จะอยู่กับคนที่ปล่อยให้การประสบความสำเร็จ ยึดครองและก็เปลี่ยนแปลงจิตใจของพวกเขา ขอให้เข้าใจก่อนว่าเนื้อหาใน อี พี นี้นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใครทั้งสิ้น มันเกี่ยวกับการเข้าใจความเป็นจริงของสังคม เพื่ออยู่ร่วมกับบางคนที่มีปัญหา และเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ในวันที่เราประสบความสำเร็จอย่างมากสักวันหนึ่งนะครับ เหตุผลข้อที่หนึ่ง ความสำเร็จและความพึงพอใจ เมื่อยืนอยู่บนแท่นสูงแห่งความสำเร็จ คนมักจะรู้สึกตัวพองขึ้น เมื่อความสำเร็จมาเคาะประตูบ้านเรา สิ่งที่มันจะนำมาด้วยก็คือแสงสปอตไลท์ที่ทั้งส่องสว่างให้เราโดดเด่น และในเวลาเดียวกันก็ทำให้เราตาพร่ามองไม่เห็นคนที่อยู่ตรงหน้าไปด้วยนะครับ ความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมาถึงอย่างรวดเร็ว หรือว่าในปริมาณที่มากกว่าที่เราเคยคิดเอาไว้เดิมนะครับ มันก็จะสามารถสร้างฟองสบู่แห่งความรู้สึกพึงพอใจได้ ฟองสบู่นี้มักจะมีจำนวนมากและก็ใหญ่โต มันลวงตาให้ดูสวยงามเกินจริง แต่ว่ามันเปราะบางอย่างมาก ด้วยการชมเชยอย่างมากมายต่อเนื่องจากผู้คน แล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์ที่ลดลง เพราะว่าคนทั่วไปนั้นมีธรรมชาติไม่ค่อยกล้าวิพากษ์วิจารณ์คนที่กำลังรุ่ง หรือว่าสำเร็จมากๆ มันสามารถทำให้คนคนนั้นห่างไกลหรือมองไม่เห็นความจริงที่ว่าตัวเองยังมีจุดที่ผิดพลาดได้นะครับ ผู้นำที่ไม่มีใครทักท้วงก็เป็นสาเหตุทำให้คนลืมตัวและก็เย่อหยิ่งได้ มีคำกล่าวของจอห์นวูดเดนโค้ชบาสเกตบอลระดับตำนานที่เคยพูดเอาไว้ว่า พรสวรรค์คือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้จงถ่อมตัว ชื่อเสียงเป็นสิ่งที่มนุษย์มอบให้จงรู้สึกขอบคุณ ความอวดดีเป็นสิ่งที่เรามอบให้ตัวเองจงระวังไว้ด้วย ประโยคนี้สะท้อนได้อย่างลึกซึ้งเมื่อเราเข้าใจว่าความสำเร็จจะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือคำแนะนำหรือว่าคำติชมได้อย่างไร บ่อยครั้งยิ่งคนเราประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่พวกเขาจะถูกทักท้วงหรือว่าชี้แนะจากคนอื่น ก็จะมีน้อยลงเท่านั้น การขาดการแนะนำหรือว่าชี้แนะจากคนอื่น สร้างการเล่าเรื่องภายในจิตใจของพวกเขาเองว่าพวกเขาเหนือกว่าคนอื่น ตัวอย่างของคนที่ไม่เย่อหยิ่งเมื่อประสบความสำเร็จในชีวิตจริง ลองพิจารณาเรื่องราวของวอร์เรน บัฟเฟตต์แม้จะเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก แต่ว่าบัฟเฟตต์มีชื่อเสียงในด้านไลฟ์สไตล์ที่เรียบง่าย มีแนวทางการลงทุนที่รอบคอบ และก็เน้นการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกับที่เขาซื้อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และเขามักจะยกเครดิตความสำเร็จของเขาว่ามาจากบทเรียนที่เขาเรียนรู้จากที่ปรึกษาของเขาคือเบนจามินเกรแฮม เรื่องราวของเขาแสดงให้เห็นว่าแม้ในโลกมีคนสำเร็จร่ำรวยมหาศาลบางคน ความสำเร็จก็ไม่จำเป็นต้องก่อให้เกิดความเย่อหยิ่งในตัวของพวกเขานะครับ เหตุผลที่สองที่ทำให้คนลืมตัวและก็เย่อหยิ่งก็คืออิทธิพลของสภาพแวดล้อม คนสำเร็จมักอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของคนที่เห็นด้วย สภาพแวดล้อมของเรามีบทบาทสำคัญในการกำหนดทัศนคติและก็ความเชื่อของเรานะครับสำหรับคนที่ปีนบันไดแห่งความสำเร็จแล้วก็ทำมันได้ดีมากๆ สภาพแวดล้อมของพวกเขามักจะกลายเป็นห้องสะท้อนเสียงที่เต็มไปด้วยคำยืนยัน แล้วก็การพยักหน้าประเภทว่าได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าความสำเร็จไม่ใช่แค่การหาเงินเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างชีวิตร่วมกับผู้คนที่คุณอยากอยู่ด้วย น่าเสียดายที่สำหรับบางคนความสำเร็จแปลเป็นการอยู่รายล้อมตัวเองเฉพาะกับคนที่เห็นด้วยกับพวกเขาเท่านั้น ซึ่งท้ายที่สุดมันมักจะนำไปสู่การรับรู้ตัวเองที่ผิดไปจากเดิม และความเป็นจริงที่บิดเบือนไป ลองมาฟังกรณีของเอลิซาเบธโฮมกันนะครับ ในขณะที่เธอก่อตั้งและพัฒนาบริษัทเทรานอสและได้ย้ายเข้าสู่แวดวงชั้นสูงในซิลิคอนวัลเลย์นะครับ แล้วเธอก็ได้รับการสนใจอย่างกว้างขวาง พฤติกรรมและทัศนคติของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เธอใช้รูปแบบการจัดการที่เป็นความลับและก็เป็นเผด็จการมากเกินไป เธอเปลี่ยนไปเป็นตรงกันข้ามกับหลักการบริหารที่เปิดกว้างและก็ร่วมมือกัน ซึ่งเธอใช้ในตอนแรกอย่างสิ้นเชิง การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นตัวอย่างว่ามันง่ายเพียงใดที่คนเราจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะถูกครอบงำจากความสำเร็จที่พวกเขาทำได้ พวกเขาสูญเสียสิ่งดีๆที่เคยมีและเปลี่ยนไปจากความเชื่อดั้งเดิมที่พวกเขาเริ่มต้นมา ถ้าโชคดีพอมิตรภาพที่จริงแท้จะช่วยเราได้ ความสำคัญของการรักษาความสัมพันธ์กับคนที่ทำให้เราไม่เป็นคนลืมตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จำเป็นอย่างยิ่งที่คนเราจะต้องมีเพื่อนที่หวังดีต่อเรามากพอที่จะไม่กลัวในการที่จะทักท้วงให้สติแก่เรา และก็เตือนสติเราถึงต้นกำเนิดของเรา กระตุ้นให้เราฉุกคิดว่าเรามาจากไหน การมีคนคอยกระตุกความคิดและความเชื่อมั่นที่เรามีมากเกินไปมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาความรู้สึกว่าเราเป็นใคร มีจุดเริ่มต้นที่ไหน และให้เรารักษาความอ่อนน้อมถ่อมตนของเราเอาไว้ได้นะครับ เหตุผลที่สามที่ทำให้คนสำเร็จมักจะลืมตัวและก็เย่อหยิ่งก็คือ การขาดการไตร่ตรองตัวเองนะครับ การไตร่ตรองตัวเองคือกระจกส่องจิตใจของตัวเราเองนะครับ จุดที่มักจะเป็นหายนะที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง ในการเดินทางสู่ความสำเร็จของคนคนหนึ่ง คือขาดการไตร่ตรองพิจารณาตัวเองในโลกที่ผู้คนต่างมองออกไปภายนอกเพื่อดูว่าใครชื่นชมหรือว่ายกย่องตัวเองบ้าง ศิลปะแห่งการมองเข้าไปข้างใน เพื่อไตร่ตรองตัวเองจะสูญหายไป โซกราตีสได้เคยกล่าวไว้ว่าชีวิตที่ไม่ได้รับการไตร่ตรองนั้นไม่คุ้มค่าที่จะมีชีวิตอยู่ การขาดการตรวจสอบตัวเองอาจจะทำให้คนสร้างความรู้สึกว่าตัวเองสำคัญสูงกว่าที่เป็นจริง และทำให้พวกเขาลืมตัวว่าตัวเองเคยเป็นใครได้ ความหายนะของผู้นำตัวอย่างคือเรื่องราวของคาร์ลอส กอน การผงาดขึ้นสู่ความสำเร็จของเขาเป็นเรื่องที่พิเศษจนน่าตกตะลึง ในขณะที่เขาได้รับการยกย่องอย่างมากในการช่วยให้นิสสันพ้นจากการล้มละลาย และเปลี่ยนให้เป็นหนึ่งในกลุ่มยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ว่าในอีกด้านหนึ่ง ชีวิตขาลงของเขาก็มาถึงอย่างรวดเร็วเช่นกัน ความตกต่ำของเขามาจากการขาดความใคร่ครวญและการไร้ความสามารถในการตั้งคำถามต่อการตัดสินใจ และการกระทำของตัวเองอย่างรอบคอบเขาถูกกล่าวหาว่าประพฤติมิชอบทางการเงิน แล้วก็ใช้ทรัพย์สินของบริษัทในทางที่ผิด ตอกย้ำว่าการไม่มีการไตร่ตรองตัวเองสามารถนำไปสู่การล่มสลายได้ แม้แต่ผู้นำที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็ตามนะครับ ให้คิดอยู่เสมอว่าเรามาจากไหน การไตร่ตรองตัวเองไม่ใช่แค่การบอกข้อบกพร่องของตัวเองเท่านั้น แต่ว่ามันเกี่ยวกับการยอมรับรากเหง้าของเรา และซื่อสัตย์ต่อสิ่งนั้น มันเกี่ยวข้องกับการรู้ถึงจุดอ่อนของเรา แล้วก็ลงมือแก้ไข มันเป็นกระบวนการที่ป้องกันความเย่อหยิ่ง และสร้างการเติบโตส่วนตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ เหตุผลที่สี่ที่ทำให้คนสำเร็จอาจจะแข็งกระด้างและก็เย่อหยิ่งก็คือ เพื่อปกปิดความเปราะบางในใจของตัวเอง พวกเขาใช้ความเย่อหยิ่งเป็นโล่กำบังตัวเองนะครับ บ่อยครั้งที่ความเย่อหยิ่งไม่ใช่สัญญาณของความมั่นใจอย่างแท้จริง แต่ว่ามันเป็นการปิดบังความอ่อนแอต่างหาก คนที่ทำอะไรสำเร็จจำนวนมากกลัวว่าการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง โดยเฉพาะจุดอ่อนของพวกเขา จะทำให้พวกเขาดูมีความสามารถน้อยลง หรือว่าดูประสบความสำเร็จน้อยลง เบรเน่ บราวน์ นักวิจัยที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับมนุษย์ ได้กล่าวเอาไว้ว่า จุดอ่อนไม่ใช่เรื่องของการชนะหรือแพ้ แต่คือการมีความกล้าที่จะยอมรับแล้วก็มองเห็นมัน เมื่อเราไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ทุกอย่างได้ บทบาทของพี่เลี้ยง คนสำเร็จที่เจอกับปัญหานี้ พี่เลี้ยงจะมีบทบาทสำคัญมาก พวกเขาสามารถที่จะชี้แนะเราในการเปิดใจและก็ยอมรับจุดอ่อนของเรา ทำให้เราเป็นคนที่มีความยืดหยุ่น และก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น การมีคนคอยแนะนำอย่างจริงใจ ช่วยในการกำจัดเกราะแห่งความเย่อหยิ่งออกไปนะครับ เหตุผลข้อที่ห้าที่ทำให้คนเย่อหยิ่งก็คือการลืมรากเหง้าของตัวเอง การดิ้นรนจากจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อยเป็นบาดแผลทางใจของคนบางคน การลืมต้นกำเนิดของตัวเองถือเป็นหลุมพรางในการเดินทางสู่ความสำเร็จ เมื่อคนแต่ละคนไต่เต้าขึ้นไปบนบันไดทางสังคม ความทรงจำเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นอันต่ำต้อยของพวกเขาอาจจะห่างไกลและก็เลือนลาง การลืมจุดเริ่มต้นของตัวเองนี้มักทำให้เกิดความรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น และก็ตัดขาดจากอดีตของตัวเอง เชื่อมต่อใหม่กับรากเหง้าของตัวเอง เลอบรอน เจมส์ ตั้งใจเดินทางหวนคืนสู่รากเหง้าของตัวเอง แม้จะประสบความสำเร็จอย่างมาก และมีชื่อเสียงในฐานะหนึ่งในนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เขาก็คิดถึงความสำคัญของการเริ่มต้นของเขาในเมืองแอกรอน รัฐโอไฮโอ เจมส์พยายามอย่างแข็งขันที่จะเชื่อมโยงกับอดีตของเขาอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านงานการกุศลของเขา รวมทั้งการเปิด I Promise School ให้กับเด็กๆที่มีความเสี่ยงในบ้านเกิดของเขา การเชื่อมโยงกันอีกครั้งนี้เป็นประสบการณ์ถ่อมตัวที่น่ายกย่อง ซึ่งปรับค่านิยมและทัศนคติต่อชีวิตของเขาใหม่ โดยเน้นถึงความสำคัญของการตอบแทนชุมชนที่หล่อหลอมเข้ามาตั้งแต่ยังเด็กนะครับ จดจำว่าเรามาจากไหน จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเตือนตัวเองอยู่เป็นระยะระยะถึงการเดินทางของชีวิตเรา คิดถึงจุดเริ่มต้นและความยากลำบากที่เราเผชิญมา การทำแบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีรากฐานของชีวิต แต่ยังเพิ่มความลึกซึ้งและก็คุณค่าให้กับชีวิตของเราด้วยนะครับ เหตุผลที่ หก ผู้คนลืมตัวและหยิ่งผยอง เพราะว่ามีพลังที่จะควบคุมคนอื่นได้ อำนาจแม้จะเป็นเครื่องมือในการไปถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่มันก็สามารถทำให้คนแย่ลงได้เช่นกัน ลอร์ดแอคตันได้เคยกล่าวไว้ว่า อำนาจมีแนวโน้มที่จะทุจริต และอำนาจเบ็ดเสร็จย่อมทุจริตอย่างแน่นอน เป็นความจริงที่เป็นอมตะ เมื่อคนได้รับอำนาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเป็นอำนาจที่ไม่มีการตรวจสอบและก็ถ่วงดุลอย่างดี มันก็สามารถนำไปสู่ความรู้สึกเย่อหยิ่ง และมองไม่เห็นความหมายของคนอื่นได้ การใช้อำนาจอย่างรับผิดชอบ การใช้อำนาจอย่างมีความรับผิดชอบคือการรู้และเข้าใจว่าอำนาจอาจจะทำให้เกิดอันตราย และระมัดระวังเกี่ยวกับอิทธิพลของอำนาจที่จะมีต่อนิสัยของเรา มีสติในการรักษาและใช้อำนาจที่จะไม่ลืมต้นกำเนิดและหลักค่านิยมของเรา ตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเพียงเพราะเรามีอำนาจเหนือคนอื่นมากขึ้น เหตุผลที่เจ็ดที่ทำให้คนลืมตัวและหยิ่งผยองก็คือขาดความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ความเห็นอกเห็นใจคือพลังแห่งความถ่อมตัว การเอาใจใส่หรือการไม่มีความเห็นอกเห็นใจมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทัศนคติต่อคนอื่นและตัวเอง ความเย่อหยิ่งมักจะเกิดจากการไม่มีความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น หรือว่าไม่เต็มใจที่จะเข้าใจและถนอมความรู้สึกของคนอื่น ข้อบกพร่องชนิดนี้ทำให้เกิดความคิดที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ซึ่งความต้องการและมุมมองของคนอื่นถูกประเมินค่าไว้ต่ำเกินไปเสมอ เรื่องราวการกลับมาค้นพบความเห็นอกเห็นใจคนอื่นอีกครั้ง สัตยา นาเดลล่า ซี อี โอ ของ Microsoft แสดงให้เห็นถึงพลังในการเปลี่ยนแปลงของความเห็นอกเห็นใจ นาเดลล่าก้าวเข้าสู่บทบาทของผู้นำในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันสูง และก็เต็มไปด้วยความเครียดเป็นครั้งแรก เป็นที่รู้จักกันในความเชี่ยวชาญทางด้านเทคนิค มากกว่าทักษะทางด้านบุคลากรหรือว่าการจัดการเกี่ยวกับผู้คน อย่างไรก็ตามเขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างลึกซึ้ง โดยเปิดใจรับประสบการณ์และอารมณ์ของคนอื่น เพราะครั้งหนึ่งเขาสูญเสียคนในครอบครัวที่เขารักและผูกพันมากที่สุด ทำให้ความคิดของเขาเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงและมุมมองนี้ไม่เพียงทำให้เขาเข้าถึงสัจธรรมและความรู้สึกของชีวิตได้มากขึ้นเท่านั้น แต่เขายังเผื่อแผ่ความเข้าใจนี้ไปยังพนักงานคนอื่นๆในองค์กรอีกด้วย ทำให้เขาได้รับความเคารพและมีประสิทธิภาพในบทบาทของเขามากขึ้นด้วย ภายใต้การนำของเขา Microsoft กลับมาฟื้นตัว โดยส่วนหนึ่งมาจากวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญกับการเอาใจใส่และความเข้าใจผู้คนในองค์กรพอๆกับความฉลาดทางด้านเทคนิค ดังนั้นจงฝึกตัวเองให้มีความเห็นอกเห็นใจ การสร้างและฝึกฝนความเห็นอกเห็นใจคือการรับฟังคนอื่นอย่างกระตือรือร้น ให้ความสำคัญกับความคิดของตัวเอง และเวลาเดียวกันก็เปิดกว้างต่อมุมมองที่แตกต่างของคนอื่นด้วย เป็นทักษะที่ไม่เพียงแต่ป้องกันและก็กำจัดความเย่อหยิ่งในตัวเราเท่านั้น แต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ส่วนตัวและความสัมพันธ์ทางอาชีพของเราแข็งแกร่งมากขึ้นอีกด้วยนะครับ วิธีบางอย่างที่ใช้รับมือกับคนลืมตัวและคนหยิ่งผยองที่คุณอาจจะเจอในชีวิตของคุณนะครับ ข้อหนึ่ง ความเข้าใจและความอดทน การอยู่กับคนหยิ่งผยอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่ทำงานหรือในเรื่องเกี่ยวกับอาชีพ ต้องใช้ความเข้าใจและความอดทนผสมผสานกันนะครับ ขอให้คุณรับรู้ว่าความเย่อหยิ่งของพวกเขาอาจจะเป็นนกลไกในการป้องกันตัวเองทางจิต ที่ปกปิดความไม่มั่นคงหรือว่าความกลัวของพวกเขาเอง จงเข้าหาและเข้าถึงพวกเขาด้วยความเห็นอกเห็นใจ แต่ยังคงรักษาขอบเขตที่ชัดเจน เพื่อปกป้องความเป็นอยู่ที่ดีของคุณด้วยนะครับ ข้อสอง ฝึกการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เมื่อต้องติดต่อสื่อสารกับคนที่หยิ่งผยอง สิ่งสำคัญก็คือต้องสงบสติอารมณ์ ใช้การสื่อสารแบบกล้าแสดงออก เพื่อแสดงความคิดและความรู้สึกของคุณอย่างชัดเจน โดยไม่ใช้คำพูดหรือท่าทางที่เผชิญหน้าหรือท่าทางที่ดูพร้อมรบ ให้วางกรอบความคิดเห็นของคุณเอาไว้ล่วงหน้าก่อนจะพูด ในลักษณะที่สร้างสรรค์และก็ตรงประเด็น โดยมุ่งเน้นไปที่พฤติกรรมเฉพาะเจาะจงมากกว่าที่จะพูดถึงคุณลักษณะส่วนตัว อย่างเช่นพูดว่า ตอนนี้ผมเข้าใจว่าพี่กำลังโกรธผมอยู่ พี่พอจะแนะนำวิธีแก้ไขที่พี่คิดว่าดีสำหรับเราสองคนให้ผมได้ไหมครับ แทนที่จะพูดว่าผมรู้ว่าพี่เป็นคนขี้โมโห บอกผมมาเลยดีกว่าว่าทำยังไงเรื่องนี้จึงจะได้จบๆไปเสียที อย่างนี้เป็นต้น สาม กำหนดขอบเขตให้ชัดเจน เส้นที่ห้ามล้ำอยู่ตรงไหน การกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ ต้องมีความชัดเจนว่าพฤติกรรมใดเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ และสิ่งใดไม่เป็นที่ยอมรับ ความชัดเจนนี้จะช่วยในการสร้างสภาพแวดล้อมที่มีความเคารพและเป็นมืออาชีพ ขอให้ระลึกไว้ว่าการกำหนดขอบเขตไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือว่านิสัยเย่อหยิ่งของใครได้ แต่มันคือวิธีการจัดการโต้ตอบของคุณที่มีต่อพวกเขา เพื่อรักษาคุณภาพทางจิตใจและอารมณ์ของคุณเองนะครับ การเดินทางสู่ความสำเร็จทั้งส่วนตัวและก็ทางงานอาชีพนั้น เต็มไปด้วยความท้าทายที่อาจจะเปลี่ยนคนที่เคยถ่อมตัวให้กลายเป็นคนเย่อหยิ่ง และคนที่เคยอ่อนน้อมกลายเป็นคนที่ลืมตัวว่าตัวเองนั้นมาจากไหน เริ่มต้นอย่างไร เริ่มต้นจากใคร พฤติกรรมและความคิดจะเปลี่ยนไปโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว ในขณะที่เราใช้ชีวิตไปตามเส้นทางของเราและสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ ขอให้เราจดจำความสำคัญของการเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย รักษาความเห็นอกเห็นใจ เปิดกว้างต่อการเรียนรู้และก็ไตร่ตรองตัวเอง คุณสมบัติเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันไม่ให้เราเป็นคนลืมตัวและก็เย่อหยิ่งเท่านั้นนะครับ แต่ยังทำให้ชีวิตและความสัมพันธ์ของเราดีขึ้น ปูทางไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ สามารถให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset ได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ